วันนี้นะครับให้ทุกท่านตรวจสอบสิทธิ์ หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองผ่านแอปทางรัฐนะครับได้เลยนะทุกคนนะครับเข้าไปดูเลยว่าทุกท่านนะครับได้รับนะครับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุหรือเปล่านะครับหรือยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับสามารถไปดูได้นะอ่ะผมมาให้ดูนะครับอันนี้เป็นของแม่ผมเองนะครับลงทะเบียนไว้นะผมทำการลงทะเบียนไว้ตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยช่วงออกโครงการใหม่ๆก็ลงทะเบียนให้ท่านนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาที่แอปทางรัฐนะครับกดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนปุ๊บนะครับขึ้นเลยนะผมตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบสอง นะครับเป๊ะเลยนะเห็นไหมศูนย์ศูนย์เนี่ยเที่ยงคืนเป๊ะผมก็เข้าไปเช็คเลยนะครับผลการรับสิทธิ์โครงการยินดีด้วยเอ้ยโทษทียินดีด้วยนะครับคุณได้รับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุนะครับสามารถตรวจสอบนะครับบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์และสามารถใช้งานได้และรอรับการโอนเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด นะครับแอปทางรัฐเป็นเพียงช่องทางในการลงทะเบียนและแจ้งผลเท่านั้นหากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุนะครับกรุณาติดต่อศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชน หนึ่ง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  นะครับ หนึ่งสี่ตัวนะคราวนี้อ่ะตัวทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับวิธีการตรวจสอบนะครับเปิดแอปทางรัฐเข้าสู่ระบบนะครับระบบจะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลและยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนให้ท่านกดปุ่มยืนยันข้อมูลนะครับกรอกเบอร์โทรศัพท์และกดปุ่มรับนะครับรหัสทาง เอส เอ็ม เอส หรือ โอ ที พี นะครับกรอกข้อมูล โอ ที พี และยืนยันปุ่มนะครับยืนยันโทรศัพท์มือถือคราวนี้กดปุ่มอนุญาตให้แอปพลิเคชันเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลนะครับระบบจะแสดงผลว่าสถานะการรับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงินดิจิทัลเนี่ยนะครับหรือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะจะอยู่ขั้นตอนใดโดยมันมีทั้งหมดสี่อ่ามันมีทั้งหมดสามขั้นตอนหลักๆนะครับขั้นตอนที่สามคือระบบอยู่ระหว่างตรวจสอบอันนี้แสดงว่ากำลังตรวจสอบอยู่อาจจะได้หรือไม่ได้หากอยู่ขั้นตอนที่สี่คือท่านไม่ได้รับสิทธิ์คือเงื่อนไขไม่ผ่านนะครับถามว่าเงื่อนไขอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูเจ็ดเงื่อนไขกันนะครับท้ายคลิปส่วนข้อห้านะครับท่านอยู่ท่านได้รับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet นะครับนี่นะรับไปเลยไม่ใช่ Digital Wallet นะโทษทีนะครับแก้ไขนิดนึงไอ้ตัวนี้มันจะเป็นโอนเงินนะครับ หนึ่งหมื่น บาทจะโอนเข้าตัวพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักของเรานะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักของเรานะครับเพราะนั้นไปผูกกันได้เลยนะครับผูกธนาคารไหนก็ได้นะผมมีการลงคลิปเอาไว้แล้วนะว่าพร้อมเพย์ ธนาคารต่างๆผูกยังไงมีวิธีการแบบไหนนะครับไปดูได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เจ็ด เงื่อนไขที่ทำให้คุณไม่ได้รับนะครับสิทธิ์ นะสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองสำหรับผู้สูงอายุนะครับไปดูกัน เจ็ดเงื่อนไขนะครับที่ถ้าคุณเข้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งนะครับจะหมดสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเป็นเงินสดนะครับในเฟสสองก่อนตรุษจีนนะครับประมาณก่อนยี่สิบเก้ามกราคมสองห้าหกแปดนะเดือนนี้แหละนะครับมีผลแน่นอนนะครับคุณจะถูกตัดสิทธิ์เลยนะข้อหนึ่งผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปที่จะได้รับเงินก้อน หนึ่งหมื่น บาทต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐเท่านั้นนะครับไม่ลงทะเบียนไม่ได้ สอง ตัดสิทธิ์คนที่ได้รับเงินในเฟสแรกไปแล้วแม้จะอายุครบตามเงื่อนไขลงทะเบียนตามเงื่อนไขแต่ถ้าได้รับเงินเฟสแรกก็คือคุณเป็นอาจจะเป็นหนึ่งผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสองเป็นผู้พิการที่ได้ในเฟสแรกไปแล้วก็จะไม่ได้ในเฟสที่สองนี้สามมีรายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีนะครับเขาก็จะไปเช็คดูว่ารายได้คุณเท่าไหร่ สี่ ไม่มีเงินฝากทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาทนะครับห้าไม่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำหกไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐคือต้องเข้าใจก่อนว่าโครงการอื่นๆของทางรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกันหรืออะไรเงี้ยที่ คุณอาจจะไปทุจริตกับโครงการเหล่านั้นไม่ว่าด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งจนรัฐบาลนะครับจับได้นะแล้วก็มีการเรียกคืนอยู่ในช่วงระหว่างนั้นเขาก็จะแบนคุณทุกสิทธิ์ที่รัฐบาลจะแจกนะเกี่ยวกับข้องกับเงินอะไรพวกนี้เขาจะแบนหมดเลย นะเจ็ดไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการโครงการอื่นของรัฐก็คล้ายๆกับไอ้ข้างบนนั่นแหละนะครับคือไม่ เพราะนั้นถ้าใครไม่เข้าเงื่อนไขนี้นะครับและก็ตรงกันข้ามกับเงื่อนไขนี้ก็คือ เป็นผู้สูงอายุนะครับหกสิบปีขึ้นไปนะครับลงทะเบียน นะครับลงทะเบียนแอปทางรัฐเอาไว้แล้วนะครับ นะก็มีรายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น ก็เนี่ยแหละเข้าเงื่อนไขนี้ เข้าตรงข้ามกับเงื่อนไขนะครับนี้ก็จะได้ รับไปนะครับก็จะได้รับ นะครับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะในช่วงก่อนก่อนยี่สิบเก้ามกราคมคือก่อนตรุษจีนนะครับอ่า เพราะนั้นใครได้บ้างไม่ได้บ้างลองดูนะครับลองไปดูนะผ่านแอปทางรัฐก่อนว่า คุณได้รับสิทธิ์หรือยัง ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ